มา
เอา
บ่คม
ระวังเด้อผู้ใดบ่มีห้องน้ำเด้อมื้อแลง <laughs> แล่นเข้าป่าแน่นอนมื้อแลง สาวเทิงก็บ่มีห้องน้ำบ่สาวเทิง
บ่มี
บ่มีเนาะ
อืม
สาวหอมก็บ่มี อ้าวมื้อแลงนี่พากันไปแล้ว <laughs> อันนี้เฮือนเจ้าบ่สาวเทิง
แม่น
โอ้อันนี้ก็เพื่อนเพื่อนชาวเทิงเนาะทุกคนเนาะ รายไกล
bên là quên bên nợ nè
บุ้งป่าเด้อ
<laughs>
ยูทูบเบอร์ถ่ายคลิปตายน้องรู้จักเด้อแน่
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะย่างขึ้นไปมองมีสัญญาณเราจะ ไลฟ์สดให้ทุกคนได้เบิ่งได้ โอ้ทุกคน เขต
เละลุมมาไก่แจงเลยลูก
แจ้งcự cho kinh kinh tôm
เนื้อแจงให้เด้ออย่าด่ามกลางกลางก็รัวคือ จอด
ไอ้มันบัดกว่าcái ết này phải lo.
อ่ะทุกคนหลังจากที่มาดินมาแอนโทรศัพท์กับสาวแมวนำมื้อนี้สาวแมวบ่ได้ไปไสบ่สาวแมว
มา
ก็บ่ไปเจอบังบ่
เฮือน
โอ้ อันนี้ก็สา <laughs> มาแต่ลินโทรศัพท์เนาะแดดแดดอีดี อ่ะจังได๋อ้ายขอกลับก่อนเด้อ ขอบใจหลายๆที่พามาดูโทรศัพท์ ทักทายสบายดีทุกคน สบายดีเด้อ ที่ติดตามรับชมวิถีชีวิตสาวลาว สองบ่าวไซสตูดิโอเบิ่งเส้นทาง <laughs> เส้นทางตามหมู่บ้าน สาวหอมสาวเวียน สาวเวนหลายเลยแหละ สาวงามบ้านป่า นี่บรรยากาศ ตามหมู่บ้าน
À เออเออเออ
โว้
จะอย่าเต้แก
จะจอดเด้อหนักอะ
คือ ตี
Là cái gì mày thương
จะเต้
สบายดีชาวหอม
Chui chưa?
สบายดี
Hai con ăn cơm.
เฮ็ดอีหยังอันนี้
Kinh cực là
อ้าว
Ăn cơm.
เขาเอิ้นอีหยังอันนี้น่ะ
แมง
Pin phải miếng.
เมี่ยง
Nhọ
<laughs>
เมี่ยงเนาะ
Tầm khăm
ระวังเด้อเจ้าให้เขาจอดรถอีกเด้อจังหน่อย <laughs> เสร็จน้ำใหม่บ่ได้ไปหาน้ำใหม่บ่
บ่
บ่อีแม่บ่ไป
อืม
ยังเห็ดแข็งเด้อนะตกรถบ่ ไปหาน้ำใหม่
Bảoคูณ
<laughs>
หาผู้บ่าว คูณ
Không coi ăn.
ลมรถ
ลมรถ
อืม
โอ้บ่แม่นรถล่มเนาะลมรถโอ้ย
Là
Bác tượng được
จะไปหาหน่อไม้บ่ยังรถล่ม
Dah.
Bởi vì mà bùa nó là tết mối
เนี่ยทุกคนอันนี้ก็คือแนวกินสาวลาว
Trời. Hả mà kẹo kẹo nhưng.
ตอนกลางเว็นหาส้มมะขามมาตำ เมื่อคืนก็บ่เห็นมาเล่นโทรศัพท์
วิเละอัน
นั่น
ว่า
อย่าไหม
จะไประยะจะมาโม
บ่มีโทรศัพท์เล่นแล้ว
ไประยะละ
อื ม
มันเอาเรื่องให้กัน
สมพ่อบ่เห็นเจ้าเล่นโทรศัพท์
ยังไม่เออนี่
เอาเรื่องยามาเออนั่นจบประเบิ่นประเอาก้อนจุ
งี้
อืม
สรุปก็คือโทรศัพท์เพแล้ว
เบะลันโตยังเบะ
อืม
บ่ได้เล่นเลย
เนี่ย
อันผู้บ่าวเบิ่งอยู่ก็ซื้อให้แหน่เด้อโทรศัพท์
ตรงไหนยังเบะนั่นน่ะ
นี่นายจ่า
ผ่าไป
ต่างเลย
นายตัง
เป็นได้ได้ร่มกับอ้ายเพิ่นอยู่บ่ บ่ได้ร่มเลย ร่มอยู่
ยาจู
อื
ทำยาละตะแทนน้องจูตะลุอันนี่นะ
ม แต่ตอนนี้โทรศัพท์เพแล้ว
ความไพรเวท
ตัวนี้
แม่
ว่า
คือบ่ได้ร่มแล้ว
สลดสลดตี
จังมื้อแล้วบ่ได้ร่ม
เอาเวท
โบยเลยนะโบ
โบแข่งนม
สอง
สองมื้อ
กวาง
หรือสองเดือน สองมื้อ
สองมื้อ
โอ้บ่มีเน็ตหรือว่าบ่มีโทรศัพท์
บ่มีโทรศัพท์
โอ้ก็คือบ่ได้ร่มเลย อันผู้บ่าว ได้ยิน <laughs> ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ในเด้อสิเอาแบบใด Android หรือ iPhone iPhone เลยเนาะยังแบบว่ากล่องชัดๆ
แต่ไอโฟนเนี่ยติด
ไอ้พูดแล้วเนาะสหอม
iPhone เลยเนาะ
ยันไป ไอโฟนเนี่ยกล้องเหมือนยังไหวเดี๋ยวไอโฟนเนาะ
นี่นะทุกคนมากินส้ม มะขาม
เบิ่มปิลเบิ่มปิลเบิ่มกึก
เราเนี่ยบาแฮร์
บ่มีมักแตงชาวหอม
มากวยมากขนาดน่ะ
เบิดแล้วให้เจ้าให้เจ้า
อืม
เบิดแล้ว
บ่
ข้าวสุกแล้วบ่ใกล้สิสุกแล้วบ่
บ่
ยังบ่สุกอยู่ โอ้ยังบ่ได้พูดเนาะ น่าจะยังหลายเดือนอยู่ซะอือโอ้ กินเข้าไป มื้อนี้มาลิ้นมาแอน้ำสาวหอมเด้อทุกคนเลยเมื่อคืนนี้
จานเนาะเลยกับพวก
ฝนตก
มันเลยเอาไป
เชี่ยลูก
ตะเบินหลงไหน
หมา
ตะเบินผัว
แปลเอาเด้อทุกคนเด้อเป็นภาษาท้องถิ่นจ้ะเพิ่น อันนี้ชื่อจังไดอันนี้ มีผัวแล้ว แม่นบ่
โชด
โสด
ยัง
ยัง
แบบโม่เด้โมเมนผัว แบบโมกัน
อ๋อชื่อจังได
กัน ไอ้ยา
<laughs> มีมีแต่หมู่ ชื่อจังไดเจ้า
ซื้อถึง
ชื่อเทิง
ถึงพา
หมู่สาวหอม
แม่น
โอ
เวิร์นจังหวะเดาๆจะดูเด้อไว้
้
นายเดานอนแซงทำไม
นายเดาอย่าแซงมา
เกือบแล้วเจ้า
เกือบของดี
<laughs> เกือบถึกเสน่ห์ผู้สาวแล้ว เดี๋ยวเอามักแตงมาตำ
บ่มี
อันนี้บ่มีมักแตง
แม่น
ให้เจ้าก็บ่มี
บ่มี
มีแต่มาต่างเนาะ
อ่า มักตองบ่มีบ่
บ่มี
บ่มี
บ่มีเนาะยามนี้ เบิ่งคือสิเปรี้ยวบ่ได้เว้าเลย อีพ่อเจ้าสิไปไสสาวหอมอีพ่อเจ้าบ่เคยอยู่เฮือนเนาะ <laughs> เอาไปเลี้ยงงัวบ่บัดนี้อืม
อืม
เป็นจั่งใดพ่อเจ้าขึ้นภูได้หยังมื้อนั้น
บ่ฮู้
บ่ฮู้อ้าวบ่ได้บอกก็ฮ้องบ่
อีอีบน
บ่ฮู้
บ่ฮู้อีก
อืมข้อยบ่เห็น
อ้าว แต่อยู่ไสจะบ่เห็น
ส่งอะไร
thôi
อยู่เรือนแต่ก็บ่เห็น
บ่เห็นแสดงว่าบ่ได้ส่วนชาวเทิงกินข้าวแล้วบ่
กินและ
กินอีหยัง
กินกับหน่อไม้
หน่อไม้อีกแล้วชาวหอมเด้กินหยัง
ตั๊กแตน
กินตั๊กแตน
แต่ก็เต้นชลดานะ
<laughs> ผู้ใดไปหาตั๊กแตนเจ้าบ่
ค่อยอืม
อืมไปกับชาวเทิงบ่
บ่
ไปคนเดียว
ไปกับหมู่อยู่
อืมไปหากลางเว็นหรือกลางคืนชาวหอมตั๊กแตนเจ้ากลางคืนโอ้กลางคืนนี่ตั๊กแตนมันนอกบ่ไปเยื่องเอานะ
กลางคืน
กลางคืนแห่งลาย
โอ้อยู่แถวใดสาวหอมมันอยู่แต่ป่าหยังเขาเอิ้นยาคิ้วบ่
ปัญญาปัญญา
ป่าหญ้าบ่
เออ
ไปเยื่องเอาเลยโอ้คือสิหลายเนาะได้หลายบ่
จ่ายหังยายาในจะมายัง
nào
พร้อมเจ้ามาขัดใจใจใจอ่ะ
อืม
đắc cả thử ảnh
นี่หาเยิงหายา
กันต้องอ่อน <laughs> กันต้องอ่อน
ไปเอาเด้อทุกคนเด้อ
แต่พายเนี่ยเปิดอ่ะ
จะเบิกไป
นี่เปิดติดตัวเอง
อืมเปิดตรงญี่ปุ่นไทย
ไปสิไปเอาทางใดไปเอาหมากยังมักยม
มักยอม
มักยมบ่ภาษาบางกอก
เอาล่ะตั้งงาน
สวัสดีคนสวัสดีสวัสดียามเช้าเด้อเออสวัสดี
จดมันเด้อ
เดี๋ยวอยู่ก่อนนะเนี่ยตัง
เอาเอาเอาไปทุกคน
เด็กไงใจกินสัตว์เด้อ
<laughs> ทางใดเนาะบางยมแล้วเนาะ
ผักแต่ตีเออ
แต่ปุ่น
มาไหน
เละลูกมีไก่ลูก
ปลา บ่เจ้าห้อม
น่ะ ผัก
อันนี้หน่อไม้ไผเนี่ยหน่อไม้เจ้าบ่
น่ะแจงยังไง
แม่
พอได้นอนเผานั่นน่ะ
แม่
บ่ยังเขาลักบ่
แจ้งนอกไปเบิ่ง
อืม
โอ้ต้องต่างหน่อไม้ก็ต้องนอนเผาเลยขนาดโจรลักเนาะ
เดี๋ยวกันละอ่ะกูไปเรียกตัวกัน
โอ้ทุกคนเขต
เละลูกมีไก่แจงเลยลูก
แจ้งcự cho kinh kinh tôm
เนื้อแจงให้เด้ออย่าด่ามกลางกลางไก่รัวกึกจอด
ไอ้มันบัดกว่าcái ít này phải lo.
โอ้ยเนาะเนี่ยทุกคนอัปเดตวิถีชีวิตสาว
ไก่เยอะกว่า ลังกูมันจะ
สาวหอมกับสาวสาวถึง หมู่บ้านในหุบเขามื้อนี้บ่ได้ออกไร่ออกสวนบ่ได้ไปหาหน่อไม้
อันนี้
ไปหาส้มมากินอันนี้บ่
ขี้ข้านเด้ไปหาหน่อไม้เด้
อืม
โอ้เพื่อนชาวเทิงบ่ได้เฮ็ดบ่ชาวเทิง
ทานไทย บ่ เพิ่นค่อยบ่เฮ็ดแบบบ่มี
เอา มาข้ามบ่พอหามังยมมาต่ออีก เขาบ่ให้บ่สาวหอม
บ่ฮู้แหละ
<laughs> บ่ฮู้แล้วเจ้าข้อเขาแล้วบ่
เอาเด้อ น่าน่ะจุดเกจังไง
เอาระวังเด้อ ระวังตกเด้อ
เอาอย่าหยุดอะไรอย่า ไม่หยุด
เอา
หยุดไอ้หล่อมากระตะเบินเตอะ
จะปีนแล้วนะ
เพลงตะเบินมาไป
<laughs> ปีนต้นมันนะ
เอา
น่าจิตกลองตกเลยจ้ะ
เอา
เอาอย่า โอ
เอ้ย เกือบแล้ว
้
เยอะกูตะเกียก่อยได้เอ้
โอ้ สาวหอมเฮ็ดแล้วเบิดงานหนึ่ง
เอ้ยรอนุไข่มา
บ่ได้ขอเลยเนาะ
บ่
จะบ่หายบ่ หายกระยาลักเอา
อืม
อ่ามันมันชมหรือมันหวาน
มันคมไหม
คม <laughs> มันคมเนอะ
มันคมแซ่บ
โอ้เปรี้ยวเปรี้ยว
บ่คม
ป้าเต้า
น้อยบ่คม
เอา ระวังเด้อผู้ใดบ่มีห้องน้ำเด้อมื้อแลง <laughs> แล่นเข้าป่าแน่นอนมื้อแลง ชาวเทิงก็บ่มีห้องน้ำบ่ชาวเทิง
บ่มี
บ่มีเนาะสาวหอมก็บ่มี
อืม
อ้าวมื้อแลงนี่พากันไปแล้ว <laughs> ใครอยู่ดอกสองคนแต่คนเดียวนี่คือ
เอาอย่าเขาเถอะอย่าเลย
ว้าวุ่นเลย อัปเดตวิถีชีวิตชาวลาวทุกคนให้ทุกคนได้ชมนำ
เอ้ยแก
เอาเบิดเลย เอาเงาไปเบิด
อืม
เบิดงาหนึ่ง ป๊าดเด้อทุกคนเอ้ย
โยกขอค่ะ นั่งสมปืด
จริง
อำปืดนี่แปลว่ามันใหญ่บ่
มีเพลงจะทะลกกันด้วย
อืม
อ๋อ
โอ้
เพลงกันเนี่ย
อ่าเนี่ยก็กระโดด
เออ เดี๋ยวเขาบ่ทอนต้น <laughs> ตอนแรกจะหอมว่าสิทอนต้นมันเมื่อตั้งอยู่เฮือนได้เด้อนี่ เอาไปบ่ได้
ดูจบเลย มาไหนต้มตัก
อ๋อ มันเปรี้ยวดีเด้ส้มชม
อืม
เป็นไร
อืมเกลือหมูเห็น หายากหาเบิ่งยากเลย
ยังนี่นะ เขาเอิ้นยังนี่
โยม
โยม
สมัยแต่สงคราม
เว้ยลูกระเบิดบ่บ่แม่นเนาะ
บ่แม่นอันนี้เขาใส่ระเบิดตะกี้นี่
ยังเขาใส่ระเบิด
อันนี้ระเบิดหมดเขาใส่นี่
โอ้
เขาใส่บอมบี้อยู่นี่
นี่เขา
โดยเชื่อมดละ
มันแตกแล้วเนาะ บ่แม่นถังน้ำมันบ่
บ่แม่น
บ่แม่นเนาะ
มันแพ้แล้ว
นี่ทุกคน บรรยากาศ ช่วงนี้ก็คือ ทุกเฮือนก็คือต้องได้ยางก็คือบ่แม่นยางปูยางป่าเนาะยางหน่อไม้นี่แหละ ไปอีแม่เจ้านอนในนี่เลย
อืม
เนี่ยเบิ่งเด้ออันผู้ใดอยากเป็นเคย ต้องเขตนี่ก็ต้องหาหน่อไม้จังซี่เด้ออันนี้บ้านแม่สาวหอม คือนอนนอนเผาหน่อไม้เจ้าของอะนะ ให้มันแห้งปะไว้บ่ได้เขาลักเด้ ก็คือเอาสังกะสีมาแปะไว้เขาเฮ็ดสะอาดสะอาดนะ หมู่บ้านนี่นะเขาเฮ็ดคักอีหลีนะเห็นบ่ จะนอนเผาเลยก็ซุ่มไผเรื่อยเผาหน่อไม้แน่ซุ่มไผแน่ถ้าปะไว้นี่คือเขาเจ้าลักแน่นอนอันนี้เห็นบ่มันแห้งเนี่ย อันนี้คือคือแห้งแล้วสะอาดขนาดเลยหมู่บ้านอันนี้ ก็เฮ็ดแบบนี้โอ้คักคักคัก แบบเรื่องเต็มเลย ก็เฮ็ดงามงามนะทุกคนเลย นี่ก็คือต้องนอนเฝ้าเลยยามกลางคืน ถ้าบ่นอนเฝ้าก็คือเขาขโมยแน่นอน
ไม่กล่องเดี๋ยวเจอสายแล้ว
อย่าไปแซม
นี่
วันนี้ตัวสองเป็นเกย์ ไปแซมเอาปกตา
จะกี่กี่
เดี๋ยวบอก
อืมไปเอาเด้อ ก็คือ ภาษา มังกร บ้านสวึ
อันนั้นน่ามองเตรียมให้จองไป
ภาษาเขมร
เหมือนมง
มัน
ไปเสียบไว้เลยนะฮะมันเป็นนั่นแหละเนี่ยนะ
อะไรหันกี่ดอกอ้อยจ่าตะเหลี่ยม
เยี่ยมตัวจ้า
ก็ปลอกได้ได้
เอา
มันเลยกันเนี่ยกระเฉย
อยู่ถือหัวสะเทิงนะ
เราเกลือใส่
อันนี้ก็คือมีแต่เกลือซื่อๆดอกเพิ่นบ่ได้ตำมีหยังดอก สะเทิงเพิ่นขี้คร้าน
คันแท้คันว่า
เปรี้ยวแล้วก็เค็ม
นัวแล้ว
เชื่อเราไปเอาปังหนัว
ลืมแป้งนั่น
มะขามบด มังยมต่อ มื้อแลงนี่พากันเข้าห้องน้ำด่วน แต่บ่มีห้องน้ำก็คือแล่นเข้าป่า หมู่บ้านตะลิงมีห้องน้ำน่ะ
อืมมีมัน
มีบ่ ไปบ้านชาวหอมมีบ่คนมีบ่มีเนาะ
อืม
บ่มีหมดเลย อืม
ข้าวเชิงจะหอมซ้ำเถื่อพอ
พอหยัง
พอกัน พอผู้ชาย
พอกัน พอผู้ชาย
เราไปทายเข้าไป
ไผ
ละโอ้แบบล็อกดาวน์กันหนักอ๋อ เชียว
เจ้าเทิงเจ้าเทิงก็เคยบ่
เฮ้ย
เคยบ่เทิง
เอามาขุดอย่างนี้ มาลีคางแน่จะไปแล้ว
บ่ไหวแล้วติ
อืมกูไปลีคางนี่ด้วย
โอ้ย ตอนเช้านี่คือเขาไปอย่างเดียว เอาฝนตกนะจ๊ะ ไปเถอะ
ฮะ
ไปใช้ฝนตก ไปเอา
<laughs>
ฝนตกก็คืออดเอาเลยโหไปเลย
บ่อดได้ไปได้
ไปบ่
ไป
<laughs> อดบ่ได้นะ
อืม
เอากระตุกเอาถือ
แม่
<laughs> ลำบากอีดีทุกคนบ่มีห้องน้ำ
ให้กล่องมันนะ
หาล่ะ หาละไป
สิบปลายมื้อยังเบิดล่ะ
นะ
อันนี้เฮือนเจ้าบ่ชาวเถิง
แม่น
โอ้อันนี้ก็เพื่อนเพื่อนชาวเถิงเนาะทุกคนเนาะ รายไกล
บนกวนพนักเนี่ย
บุ้งป่าเด้อ
<laughs>
ยูทูบเบอร์ถ่ายคลิปตายน้องรู้จักเด้อแน่
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะย่างขึ้นไปมองมีสัญญาณเราจะ ไลฟ์สดให้ทุกคนได้เบิ่งได้ พูนขึ้นเทิงพู้นแหละทุกคนเด้อ ถือถ้วยมังย่อมน้ำ
Nhà chán không bạn năng rồi nhỉ?
สอนเรน
Ừ.
เกิดครูฮะเกิดยูทูบเบอร์ฮะ
Ừ.
นุ่งสมองอัน ไปตะตะมุดตรงมุดนี่แล้วตะเฮ้ย
Khi anh son rnen.
ถือบ้านพี่น้องเต้มาก่อนล่ะ
แผนกยังจ้ะแผนกในบ้าน
Anh thơ đây à mà.
ในบ้าน
ในบ้าน
Chưa. ในบ้านเธอแล้วนอนเกิด
Bukan ในบ้านนักหมอ น่าในเบิร์ดไม่พ่อจะไหน เจ้าในอนเซ็ต
ว่า
พ่อจะเมื่อลังกึกี่
อ๋อนี่ไป
เจ้าตะมา
เฮาแล้วจะไปต้นน้ำในบ้านเรื่อย บดเฮ็ดในบ้านนะเฮ็ดเกลี้ยงแล้วเฮ็ด โอ้
ใส่สีแบบนี้แบบชิวๆเลยนะ
แม่นเรียบง่ายเนาะ
อืม
เซล
ไปทางไหนกูจักเบิด นี่แหละชีวิตสุข
ไปทุกคนพูดยังบ่ฮอดเลยนี่นะ ย่างขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นเนินไปเรื่อยๆคือหมู่บ้านก็จะบ่ได้อยู่แบบเพียงเลย ยังบ่แล้วอยู่บ่แม่นตั้งแต่เฮาไปบ่นี่นะตามรูปนี่ บ่คนละลายแล้ว
มันก็เลย
งามงามทุกคนเลยเป็นผ้าถุงเลยหรือว่าสิ้น เขามังกร
บอลเราปืน
ตั้งแต่เฮาไปแต่ก่อนชาวหอมมานั่งเล่นในนี่แหละ
อันเรื่องเพิ่นจะอะไรนะ
มาแล้ว
นะ
น้ำมันอะไร
น่ะเบิ้ลมาเธออันเอา
น่านะครับเคยเคยกันว่า
nó đắng có tao mai nên bơn nên được rồi
อืม
ờ lời thì phải ở chưa đủ tay nó nó ít mà thường mà ngay cái ở nó vòng cái
มาช่วย
cái nên bên hệ bơm cái
ชอบจะเอ็ดเลย
โอ้ทุกคนก็จะได้
con qua lăm thôi
เอ็ด
ก็จะได้เล่นโทรศัพท์
เงินดัก
cái đó đang
อะไรนะ นี่ลานโลลานปลาย
ยัง
แม่งอันนี้นะ
เจอแล้วจะไปโลลานตายเหรอ ตั้งยอโลกปงปงปงก็มาเจอโลลานตาย
น้ำปลายเลย ไปจากประเทศอี
ไปเละแล้วเกียร์หน่อย
เบอร์มามันชั่วเบอร์โนหนึ่ง
อืมพออ่ะ
ไปเละกูจั่วแล้ว
โอ้ตัว เบิ่งทุกคนประจักอย่างประจักแดด คือสุดยอดอ่ะ <laughs> ทุกคนเนี่ยก็จะได้เล่นโทรศัพท์เดี๋ยวเราจะไลฟ์สดให้ทุกคนได้เบิ่งนะคันสัญญาณมันดีนะ
เออนอนไหนมาเนี่ยต้องแก
มากับสาวหอมกับสาวถึงมื้อนี้ บ่ฮู้ว่าจะมีสัญญาณหรือบ่แหละกลางเว้นอ่ะกลางเว้นมันแห้งบ่ แห้งเนาะกลางเว้น
ไปเลย ไหวจ้ะ
อ่า ไปทุกคน ถ่ายรูป อ่ะทุกคนหลังจากที่มาลินมาแอนโทรศัพท์กับสาวแมวนำมื้อนี้สาวแมวบ่ได้ไปไสบ่สาวแมว
มา
ตะบ่ไปจ้าบังบ่
เฮือน
โอ้ อันนี้ก็สะ <laughs> มาจะลินโทรศัพท์เนาะแดดแดดอีดี อ่ะจังได๋อ้ายขอกลับก่อนเด้อ
นั่งเลย
ขอบใจหลายๆที่พามาดูโทรศัพท์ สาวหอม ขอบใจหลายเด้อมื้อนี้
แน่ละเปิ้ลละแม่เปิ้ลโตละรวดละ
ก่อนจะลงไปเลยป่ะ
เมื่อปะก็ได้สาวหอมเด้อ
ตัวเปียเลยตัวบังเลย
มื้อหน้าพอกันใหม่
เตะเตะมันตะเปียนะ
ไปทุกคน
ยัง